ทอดปลาช่อน ทอดปลาช่อน จวดจวดจวด โอ้ ปลาจวดจวดจวด โอ้ ใส่ชิมก่อน ปลากินข้าวเช้า ฝนที่ตกอยู่พี่น้อง นี่จะคือราคาอยู่ เช้านี้มีได้ 2-3 เม็ด
นี่มันคมบางซั่นล่ะ คมมื้อเช้าฝนตกจะปู
แต่ว่าฟัง
บ่ฮู้เมีย
ป้า <laughs> อู้เมียฝนตก เสียงเพิ่นยังเดียวตา มันบ่ตกหลาย มันมี 2-3 เม็ด พริกก่อน อู้ ทอดปลาช่อนนาก่อน ทอดปลาช่อนนา กินกับน้ำพริก ปลาช่อนนากินกับน้ำพริก อุ้ย นี่คือเห็นเหรอเขา เห็นบ่
โอ้ย บ่เห็นดอก
อันนี้นะ เอาพูด เอาพูดมาจะดูนะ โอ้ย ฝนกะสิตกค่ำเขาคนแล้ว พี่น้องเอ้ย บ่ดีเท่าใดเด้ ฝนตกนี่ เขามันสิลงบ่ได้
เน่าบูด
มันสิเน่า บ่เน่ามันก็ลงบ่ได้ตัว มันชื้น เขาลงได้สิรถดูดอ่ะ เขาบ่ลงให้แล้ว จ้างผู้ใดไปเกี่ยวบัดนี้ เขาอีเตี้ยเก็บแล้วตัว มีคนไปเกี่ยวให้ดอก ที่นี่เขาบ่เกี่ยวแล้ว ที่นี่เขามีแต่เกี่ยวอย่างเดียว คนเบิดสิทธิ์แล้ว คนหมดสิทธิ์แล้ว นี่ยังเหลืองอยู่ ยังไม่ทันเหลืองอยู่ ใจเย็นๆ ดอกฟักทองออกบานเหี่ยวแล้ว เดี๋ยวกินยอดนั่นแหละฟักทอง เหลืองละเด้อ เอาละเด้อ เอฟซี บัดนี้ มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ เหลืองอุ้ยหุย เอาลงอีกสองชิ้น จวดจวดจวด เย้ สองชิ้นนี้ก็จบ นี่เหลืองนี่ดีตา ปลาช่อน ปลาช่อนนา พลิกก่อน พลิกก่อน พลิกด้านก่อน ด้านนี้ลงไป ด้านหลัง ด้านหน้า ฝนก็สิริน ข้าวก็แก่ อันนี้ล่ะคนที่ลาฝน เขาก็กำลัง